แต่ฮักเจ้าเกินสิเครียดสิแค้นได้แต่ตอบแทนน้องด้วยคำว่า ดีใจน้ำน้องลาด้วยน้ำตา อีกแบบหนึ่ง หวังดีที่อยากส่งถึง จากใจดวงหนึ่งที่น้องเกินค่า บ่ได้
บางสำนักก็แคปไปเลยพูดง่ายๆก็คือก็ปฏิเสธเรื่องนี้และก็ให้ไปเช็คตมได้เลย แล้วทนายตั้ม
ไปที่คณะรัฐมนตรีไปที่นายกรัฐมนตรีตามรัฐธรรมนูญ ในทางคู่ขนานทางสภาก็จะต้อง
ฉันไม่รู้ จริงๆนะตอนนี้เนี่ยเขา
เพราะใจไม่เข้มแข็งพอ ทั้งรักและทั้งเกลียด ฝังแน่นใน หัวใจ
หัวได้ชาถูกว่า
ไม่มีปัญหาอะไร มาเมื่อสองวันก่อน อาจารย์กวิสยาก็อยากกินมะม่วง หวาน เขาก็โขลกกุ้งแห้งเป็นการใหญ่ แล้วจะเป็นเพราะเขา
เนี่ย ได้แต่ถ้าทำไม่ได้อุณหภูมิโลกตอนนั้นอาจจะสูงขึ้นไปถึง
ท่านี้
แล้วคุณจะรู้ว่า วันนี้ความช่วยเหลือจากจสร้อย
อ่าถือว่าตกศาสนาด้วย ก็พูดง่ายๆคดีสมรู้ร่วมคิดเนี่ยเขาจับไปพวกนี้ลงนรกอ่ะ
พูดมาก
อ๋อค่ะ
นะเอ่อยานยนต์ใช้ อ่านอ่าน instruction มาก อีกอันนึงนะ
มนุษยชนในเวทีระหว่างประเทศมันประยุกต์กับบริบทใน
แอบจะขิงนิดนึงว่ารู้สึกว่าเยอะแล้ว ปรากฏว่า
ได้อย่างน่ากลัว สอนให้ใช้คารมหลอกชื่นชมแต่ใจไม่ชัวร์ จึงตกกระไดพลอยโจรน่าปวดหัวกลัว
ใช่ไหม เสือไว้ลายไหม แต่พี่มากินเสือร้องไห้ที่ไรไม่มีลายเลยนะ อันนั้นไม่ใช่ตัวเสือจริง มันต้องมีลายต้องมีลาย
บ่ได้รวมโต หลุดสู่มาได้เมื่อนาน ข่าวเขาคัน โทมันเป็นเพียงข่าวลือ แล้วซ่อนรถเล่น ให้ลมทอเย็นเย็นซื่อๆ
พี่เป็นหนุ่มกระเป๋ารถเมล์ ตื่นแต่เช้าร่อนเร่ รถเมล์รับส่งโดยสาร เหน็ดเหนื่อยเพียงไหน กล้ำกลืนฝืนไปเพื่องาน แอบปองรักน้องครานแม่ค้าตาหวานขายข้าวแกง ถึง เป็นหนุ่มไม่เคยรักใคร หอบความรักมาให้ ขวัญใจน้องอย่านายแนง ติดอกติดใจ เมื่อมาได้กินข้าวแกง ปากจิ้มลิ้ แก้มแดง แม่ค้าข้าวแกงช่างสวยบาดใจ กระเป๋ารถเมล์ ไม่เหมือนลิเกตำรวจ ศักดิ์ศรีไม่มีอ้าง อวดอ่อนเชิงเกินไป เห็นหน้าแม่ค้า ทุกทุกคราสุดห้ามใจไว้ กลัวหนุ่มลูกค้ามือไว คว้าคนสวยไว้แนบกาย พี่เป็นหนุ่มกระเป๋ารักจริง เปรียบดังรถเมวิ่ง รักโดยสารสู่จุดหมาย อยากจะจอดพัก อู่รักน้องนางบันปลาย สละชีวิตเดียวดายมาขายข้าวแกงช่วยน้องสร้างตัว
รอคอยเธอมาแสนนาน ทรมานวิญญาณหนักหนา ระทม ใน อุรา แก้วกานดาฉันปองเธอผู้เดียว
เธอเอ่ยแม้เราห่างกันแสนไกล ชายใด ดวงใจฉันไม่แลเหลียว รักเธอแน่ใจจริงเจียว รักเธอรักเดียวนิรันดร์
แม้นมีอุปสรรคขวากหน้ำ
ขอตามมิยอมพลัดพรากจากกัน
จะชาติไหนไหน ไม่ยอมห่างไกลกัน
ดวงจิตผูกพัน รักนั้นมีไว้เพียงเธอ
คงเป็นรอยบุญมาหนุนนำ รอยกรำรอยเกวียนหมุนเปลี่ยนเสมอ ให้เราได้มาเจอเจอ ฉันและเธอพบกันร่วมสุขสมดังรอคอย แม้นมีอุปสรรคขวากน้ำ
ขอตามไม่ยอมพลัดพรากจากกัน
จะชาติไหนไหน ไม่ยอมห่างไกลกัน
ดวงจิตผูกพัน รักนั้นมีไว้เพียงเธอ
คงเป็นรอยบุญมาหนุนนำ รอยกรรมรอยเกวียนหมุนเปลี่ยนเสมอ ให้เรา ได้มาเจอเจอ ฉันและเธอพบกันร่วมสุขสมดังรอคอย
คิดดูให้ดี คิดดีๆอีกที รักที่เราเคยมีเป็นเพียงเมื่อวาน วาดวิมานในฝัน รักเราคงผูกพัน เริ่มคิดกันเมื่อวันที่เราแรกเจอ จากวันนั้นวันที่เธอเคยบอกรักฉัน ช่างเสกสรรป้อนคำหวานให้ฉันพร่ำเพ้อ มาวันนี้เธอหายไปทิ้งฉันให้ฝันใฝ่ละเมอเฝ้าคอย